ตึกแหเลาะฝั่ง ยามมองก้อยปลา ต้มหัวซดน้ำ เขื่อนสิรินธร ช่องกลับบ้านนา สวัสดีทุกท่านครับ ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีอีหลีครับ ที่บ้านเฮาติดทั้งสองเขื่อน ถ้าปลาเขื่อนปากมูลบ่มี เฮาก็ขึ้นไปหาปลาอยู่เขื่อนสิรินธร เฮาสิมีปลาให้หากินอยู่เบิดปีครับ บางคนก็ใส่มอง บางคนก็เฮ็ดแพยกปลาแก้ว คันไปเขื่อนปากมูลแหน่ เฮาก็ตึกแหยามแล้ง เป็นคือมื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาหาปลาก้อยจักบาทครับ หาอยู่เขื่อนสิรินธรเฮานี่ล่ะ เฮาสิมาลงมอง ก็สิมาตึกแหเอาไปนำ ช่วงนี้ฝนตกเร่งลงมาแหน่ครับ พวกปลากา ปลาน้อย ปลาขาวพวกนี้เพิ่นก็ขึ้นเล่นกอหญ้า เฮาสิพากันมาตึกแหลงมองใส่ไปเลย ถ้าพี่น้องอยากมาเล่นอยากมาหากินปลาเขื่อนสิรินธรก็บ่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อิหยังหลายเนาะครับ มีส่ำมอง 4 เซน 3 เซน หรือว่าแห 2 เซน 3 เซน ส่ำนี้ก็พอก้อยละครับ ตึกแหตามขอบฝั่งเฮาสิเห็นปลากา พวกปลาขาวนี่สาดลงไปเลยครับ ได้เทื่อละโตสองโตก็บ่ต้องซีเรียสครับ เฮาขยันตึก ขยันแนมซอยกัน ปลากา ปลาสะกาง พวกปลาขาวน้อยนี่เพิ่นสิมักอยู่กับแหนครับ อยู่กับพวกผักตบ ผักอีรวย ถ้าเฮาตึกแหบ่ได้ เฮาก็กางมองลัดเลย เฮาก็ไล่เข้าไปนำ ช่วงนี้สิมีแต่โตใหญ่ๆ มันๆ ครับ โตละ 2 นิ้ว 3 นิ้ว พวกปลาสะกางนี่ก็หลายคัก พอเข้าช่วงดึกๆ แหน่ เฮาก็มาหาไล่ยามมอง ค่อยๆ ไล่ไป ปลดไป ม่วนคือหยังนี่ครับ ได้ปลาโตใหญ่แหน่ เนื้อหลายแหน่ เฮาก็เอาไว้ก้อย ถ้าโตน้อยแหน่ เฮาก็เอาไว้ปิ้ง ปลาเล็กปลาน้อย เฮาก็เอาไว้ต้มใส่หัวนำกัน ช่วงตอนฝนตกเร่งๆ พี่น้องเพิ่นก็มาเอาขึ้นอยู่นี่นะครับ 10 โล 20 โล ยังบ่ได้เลยนี่ครับ เพิ่นว่าปลาเขื่อนสิรินธรนี่มันสิมักน้ำห้วยที่ไหลมานะ มันก็สิขึ้นสวนห้วยขึ้นไปครับ เฮาสิไปลัดถ่าตึกเอาอยู่หั่นล่ะ ผมว่าถ้ามันขึ้นอีกเอิ้นผมแหน่เด้อ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยครับ เทิงปลาแหเทิงปลามองได้หลายแล้ว ปะพี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องไปหาเฮ็ดกินบัดนี้ เมนูยอดฮิตของคนมาหาปลาเขื่อนสิรินธร ก้อยผงปลาสะกาง ต้มหัวซดน้ำ ย่างปลากาโรยเกลือ คั่วไส้ใส่เกล็ดให้เรียบร้อย แยกหัวแยกโต โตใดมันมีเนื้อหลายเฮาก็เอาไปก้อย ต้มน้ำเดือดๆ จักหน่อย ใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไป หามดแดงมาเคาะใส่ เกลือ น้ำปลา พริก ข่า ตะไคร้ ใส่เข้าไปเลยครับ จี่บักพริก หัวหอม กระเทียม เอาไว้ตำแจ่ว มือก้อยเฮามื้อนี้สิเป็นบ่าวแมน บ่าวแมนเพิ่นกำลังอยากโชว์ฝีมือก้อยเพิ่นแฮง ตำบักถั่วบ่ทันได้แซ่บอยู่ แต่ว่าก้อยปลาเพิ่นเอาเรื่องครับ ก้อยปลาบ่อาย ก้อยปลาบ่อาย ปลาบ่ทันได้ได้อยู่ ถามก้อยปลาแล้ว ได้กินเป็นเทื่อที่สามนะครับ ก้อยปลาฝีมือบ่าวแมน ถือว่าผ่านครับ เป็นผงละเอียดดีคือหยังนี่ บ่แม่นว่าโลโลเลเลก็สิก้อยเป็นนะครับ ก้อยปลานี่ ผู้ใดก้อยบ่เป็นนี่เป็นน้ำอีเดีย คาวก็คาว บ่เป็นตากินแท้ใดครับ ต้องมีสูตรมีแท็กติกของไผของมันแน่นอน พี่น้องก้อยเป็นอยู่บ่ครับ ซอยคอมเมนต์บอกเฮาแหน่ มื้อนี้เฮาพลาดดีๆ ครับ เฮาเตรียมมาเบิดทุกอย่าง แต่ว่าหอมสดบ่ได้เอามาพอต้น แต่เฮามีของดีครับ แนวตัดคาวชั้นเลิศ ใบอะลาง ยอดอะลาง พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ครับ ผมว่าพี่น้องสิเคยเห็นผ่านตาแน่นอน ผมก็บ่เคยกินคือกัน อ้ายลาวบอกว่ามันกินได้ มันกินได้ ตอนแรกผมก็ว่าลาวเว้าเล่น ผมก็มาลองกินเบิ่ง ตอนแรกผมว่ามันสิคันคอแท้ รสชาติมันคือจั่งต้นกระโดนนี่นะครับ คือจั่งใบกระโดน ปอกระโดนเฮานี่ล่ะ เป็นมันๆ อันเดียวกันเลยครับ คือต้นกระโดน ลองกินเบิ่งเด้อครับ ก้อยปลาสิรินธรมื้อนี้แซ่บหลาย ถ้าพี่น้องอยากมา อยากมาเล่นมายามมาหาก้อยปลา ลองมาเบิ่งเด้อครับ ม่วนคักอีหลี ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกลับบ้านนานี่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่ สวัสดีครับ
สุดยอด